Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นเรามาดูกันที่ภาพรวมของตลาดเนาะก่อนนะครับเข้าใกล้ช่วงของกลางเดือนนะครับ อย่างที่หลายคนรู้เลยว่าช่วงประมาณนี้นะครับ15นะครับถึง 20 ไปนู่นเนี่ยเป็นอะไรที่มักจะแดงๆเนาะก็ไม่น่าแปลกใจอะไรเพราะว่าเขาก็เขียวขึ้นมาแล้วการที่ Bitcoin จะติดลบสัก 1%บ้างนะครับเหรียญอื่นๆเนี่ยจะลบสักประมาณ 4% 5%ประมาณนี้บ้าง ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ให้ใครหลายคนที่บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เก็บเสียดาย 74,000เสียดายนะครับ 80,000 เสียดาย 90,000 เนี่ยตอนนี้ก็ยังคงสามารถซื้อได้นะเพราะว่าพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เขาบอกว่าตอนนี้คุณยังมีโอกาสนะที่จะซื้อนะครับ Bitcoin ราคาต่ำกว่านะครับ 0.2 ล้านประมาณนี้คือต่ำกว่า 200,000 นั่นแหละ แต่นะครับสิ่งที่มันน่าแปลกตรงนี้ครับอยากให้หลายๆคนเนี่ยสังเกตดูปกติแล้วเนี่ยหุ้นที่ทำเกี่ยวกับคริปโตหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะมันมักที่จะนะครับเขียวนะครับหลังจากนั้นวัน 2 วันเนี่ยหุ้นนะครับ Bitcoin มันก็จะเขียวตามเนาะถ้าเกิดว่ามันแดงประมาณจากวัน 2 วันเนี่ยมันก็จะแดงตามแต่ว่าตอนนี้นะครับไม่ Ethereum เนาะแล้วก็ Bitcoin เองเนี่ยก็มีความบวกขึ้นมานะประมาณสัก 5% คือไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยนะครับแล้วก็ทำมีความเขียวขึ้นมา up 5% ด้วยนะคือไม่ใช่ 2 ไม่ใช่ 3 เนาะก็เป็นอะไรที่แปลกนะที่ราคาของตัวคริปโตหรือว่า Ethereum พวกนี้มันยังแดงอยู่หรือแม้แต่กระทั่งเราไปดูในส่วนของตัว iShares Bitcoin ETF ถูกไหมครับก็ติดบวกขึ้นมาเหมือนกันนะเอ๊ะแต่สมัยถึงแดงอาจจะเป็นแบบนี้ครับในส่วนของตัวภาคนะครับของเศรษฐกิจโลกเนาะมันมีข่าวที่แบบว่าเป็นข่าวดีสำหรับโลกเนาะแต่ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับ Bitcoin ออกมานะเดี๋ยวเราพาจะไปดูว่ามันคืออะไร แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าการที่มันบวกมาหลายวันอาจจะมีการพักตัวเนาะเพื่อที่จะหาฐานของตัวเองเตรียมที่จะกระชากขึ้นไปเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับคือว่าโอเคตอนนี้มันอาจจะแดงอยู่ก็จริงนะอาจจะเป็นเพราะว่านะครับตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยไม่มีกระสุนเติมแล้วถูกไหมอาจจะไปรอเติมช่วงสิ้นเดือนก็ได้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราพูดถึงว่ามันเป็นข่าวดีของโลกแต่อาจจะไม่ใช่ข่าวดีสำหรับคริปโตก็คือว่าในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐนะลดลงเหลือนะครับ 2.3% ซึ่งต่ำกว่าที่คาดไว้ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นมันดีแล้วทำไม Bitcoin ถึงไม่ขึ้นถูกไหมครับคือพออัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงแต่อาจจะเป็นไปได้ครับคนอาจจะกังวลเกี่ยวว่าโอเคเฟดอาจที่จะยังคงไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้เนาะอาจที่จะมีการชะลอตัวออกไปอีกก็เลยบอกโอ้ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยคนกัดที่จะเดาๆไว้ก่อนเนาะก็ยังไม่ลงทุนตอนนี้ถูกไหมครับจะไปลงทุนรอลงทุนน่ะอะไรที่มันคุ้มค่ากว่าก็ไม่น่าแปลกใจอะไรที่เขาจะคิดแบบนั้น และหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับโดนัลด์ทรัมป์กับจีนเองเนี่ยเขาก็ได้มีการคุยเจรจากันด้านข้อตกลงไปแล้วถูกไหมครับก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีถูกไหมแล้วก็นะครับตลาดหุ้นของอเมริกาเนี่ยก็มีการเติบโตหรือว่ามีเงินอัดเข้าไปในประมาณสัก2ล้านล้านดอลลาร์ถูกไหมครับก็เลยทำให้มันเขียวฟินในส่วนตัวหุ้นด้วยคริปโตด้วยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะก็ยังไม่ได้มีการในส่วนของตัวเซ็นนะลงนามนะความร่วมมือทางเศรษฐกิจเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างอเมริกานะแล้วก็ทางซาอุดีอาระเบียไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับที่คนกำลังจับตาดูว่าโอเคสงครามการค้ามันเริ่มที่จะหย่อนลงมาแล้วนะเมื่อไหร่นะครับที่มันคลายตลาดน่าจะเขียวได้มากกว่านี้และก่อนหน้านี้นะครับที่บริษัทจัดการทรัพย์สิน 2.8 ล้านล้านดอลลาร์อย่าง Goldman Sachs เนาะที่เขาเคยพูดถึงโอกาสที่อเมริกานะครับจะเจอสภาวะเศรษฐกิจถดถอยตอนนี้นะครับเขาก็ได้มีการลดโอกาสที่สหรัฐเนี่ยจะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยลงนะเหลือ 35% ก็ถือว่านะครับจากที่ 70 นะครับดาวลงมา 35 เนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่โอเคพอเหตุการณ์อะไรต่างๆมันเริ่มที่จะไม่ตึงเครียดแล้วทั้งสงครามการค้าทั้ง movement ของทรัมป์นะครับแล้วก็เม็ดเงินที่มาอัดเข้ามาในส่วนตัวคริปโตแล้วก็หุ้นด้วยอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้เขาเนี่ยโอเคมาคำนวณใหม่ปุ๊บก็โอเคโอกาสที่เศรษฐกิจถดถอยอาจที่จะน้อยลงนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเหลือศูนย์จนเขาเนี่ยบอกว่าโอเคไม่เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะก็ยังกักไว้อยู่แต่ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อครับเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วเนาะก็คือ3อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาพูดถึงประมาณ70แต่ผ่านมา3อาทิตย์เนี่ยก็เหลือ35นะครับประมาณสัก3 week เท่านั้นก็หลังจากนี้อีก3 week อาจจะแบบโอ้โห80 90 ก็ได้จริงไหมอันนั้นก็แต่ว่าเราต้องติดตามข่าวอยู่ตลอดนะแล้วก็นะครับเรามาดูที่คำกล่าวของประธานคุณพอลแอสกินในการประชุมโต๊ะกลมคริปโตที่ผ่านมานะในเรื่องของตัวโทเค็นนะ centralized เนาะแล้วก็มีการอภิปรายในส่วนของตัวระบบนะครับหลักทรัพย์นะที่กำลังจะมีการยกย้ายฐานข้อมูลแบบเดิมนะนอกเครือข่ายเนี่ยมายังในส่วนตัวบัญชีแยกประเภทนั่นก็คือเอาตัวบล็อกเชนนั่นเองครับอยู่บนเครือข่ายให้มันมากขึ้นอธิบายเป็นภาษาชาวบ้านให้มันเข้าใจในเรื่องที่พวกเขากำลังคุยกันก็คือว่าตอนนี้เขากำลังพูดถึงนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันคือตัวดูแลทรัพย์สินเนาะ Bitcoin คือการจัดเก็บข้อมูล Bitcoin มันคือระบบใหม่ที่ให้เรานึกถึงคล้ายๆกับว่าตอนนี้นะครับเหมือนกับนะคล้ายๆคลึงกับการเปลี่ยนผ่านของยุคของสมัยยกตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้ครับการเปลี่ยนผ่านของตัวจานแผ่นเสียงถูกไหมครับมาเป็นในส่วนของตัวแผ่นเสียงไวนิลหรือแผ่นซีดีที่เรารู้จักอะไรพวกนี้นะครับแบบอนาล็อกมาเป็นแล้วก็ต่อมาก็ transform ตัวเองเป็นเทปถูกไหมฮะพอมาเป็นเทปก็ transform ตัวเองออกมาหรือว่าพัฒนาตัวเองออกมาเป็นซอฟต์แวร์เป็นซอฟต์แวร์ดิจิตอลพวกแฟลชไดรฟ์ thumb drive พวก iPod iPad ไอพวกนี้ถูกไหมครับนั่นคือการเปลี่ยนผ่านมันมาประมาณสัก 10-20 ปีตอนนี้เขากำลังพูดถึง Bitcoin แบบนั้นแหละว่ามันคือการเปลี่ยนถ่ายจากยุคของเดิมๆมากลายเป็นยุคของดิจิตอลเนาะ เราก็ต้องนึกภาพว่าเมื่อก่อนนะมันการเปลี่ยนถ่ายพวกนี้มันมีมูลค่าขนาดไหนเปลี่ยนจากนะแผ่นเสียงเซาร่องที่ต้องใช้เข็มในการ ฟังเสียงถูกไหมครับ ต่อมาก็เป็นแผ่นซีดีเป็นเทปเป็นแฟลชไดรฟ์มูลค่าของตลาดเรานั้นมันมากขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้ Bitcoin ก็เหมือนกับรวมทุกอย่างในนั้นเนาะเพราะว่า Bitcoin มันก็โตมาก ถ้าเกิดว่ามันจะโตไปมากกว่านี้เหมือนกับยุคก่อนๆเนี่ยคือการเปลี่ยนถ่ายมันเป็นอะไรที่สร้างเศรษฐีได้อยู่แล้วของแต่ละยุคยุคเนาะ อยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะสามารถจับได้ทันนะครับ และก็อีกหนึ่งข่าวดีความคืบหน้าของตัวโลก Bitcoin นะครับโลกคริปโตเนาะตอนนี้ Coinbase นะก็เตรียมที่จะเข้าร่วมนะครับ S&P 500สำหรับใครนะครับที่เล่นหุ้นก็รู้อยู่แล้ว แต่บางคนบอกเฮ้ยมันน่าจะมีนะ มีในส่วนของตัวซื้อหุ้นเนี่ยแล้วก็ได้ในส่วนของตัวคริปโตไปด้วย ก็ถ้าเกิดว่า Coinbase เข้าไปใช่ไหมครับเราสามารถซื้อ S&P 500 ที่มันอยู่ในกลุ่ม 500 เนี่ยตะกร้าเดียวนะครับได้ทั้งบริษัทที่ทำเกี่ยวกับคริปโต ถ้า Bitcoin ขึ้นนะครับมันก็ขึ้นเนาะ Bitcoin ลงมันก็ลง แต่ว่าในตะกร้านั้นอาจจะมีหุ้นตัวอื่นๆ ที่อยู่ในแผนกเดียวกัน หรือคนละแผนกแล้วแต่ว่าโบรกเกอร์ในจะจัดสรรมา อันนั้นก็ถือว่าเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบความเสี่ยงมากๆ เหมือนกับที่จะมาลงเฉพาะจุด Bitcoin เลยอะไรแบบนี้นะก็ลงกับหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin อย่าง Coinbase หรือ S&P 500 ที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่เลวนะครับและมันก็จะเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ Coinbase แล้วก็ Bitcoin เนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็คนมั่นใจมากขึ้นเนาะ แต่ก็ไม่ใช่แค่ Coinbase เท่านั้นนะครับ ที่มีการเคลื่อนไหวนะล่าสุดใน Robinhood นะครับก็ได้มีการเข้าซื้อแพลตฟอร์ม กิจการการซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลชั้นนำของแคนาดาเนาะอย่างตัว WonderFi เนาะอันนี้ก็คือเจ้า Robinhood นะเข้ามาซื้อกระดานเทรดเหมือนกับ Robinhood นั่นแหละแต่ว่าเป็นของแคนาดายังครับยังไม่จบลงของคริปโตมันต้องไปไกลมากกว่านี้ครับ เมื่อกี้เราพูดถึงซาอุดิอาระเบียที่โดนัลด์ทรัมป์ไปเซ็นสัญญาโรบินฮูดนะครับพูดถึง Coinbase ไปแล้วตอนนี้ทางดูไบเนี่ยก็ได้มีการร่วมมือกับ Crypto.com เพื่อที่จะยอมรับการใช้สกุลเงินดิจิตอลเข้ามาสำหรับในส่วนตัวการบริการผ่านภาครัฐเนาะการบริการผ่านภาครัฐเรานึกออกอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมอะไรแล้วแต่ที่จะต้องดำเนินการเนี่ยก็สามารถที่จะใช้คริปโตได้แล้วก็ดูไบเนี่ยเขาก็จับมือร่วมกับ Crypto.com เนาะเพื่อที่จะให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอ่ะก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวระดับประเทศเลยนะยังไม่จบแค่นั้นครับ GD Culture Group นะครับที่มีการจดทะเบียนใน NASDAQ ตอนนี้เขาก็เตรียมที่จะเสนอขายหุ้นประมาณสัก 200 ล้านหุ้นเนาะเพื่อที่จะเอาเข้ามาซื้อนะครับ Bitcoin เข้ามาเป็นคงคลังเหมือนกับพี่ใหญ่ Michael Saylor เหมือนกับ Meta Planet เหมือนกับเจ้าอื่นครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เรากำลังมองหาเหมือนกับ เดือนที่แล้วที่เราพูดมาก็คือว่าถ้าเกิดนะครับบริษัทมหาชนเนี่ยหรือว่าบริษัทต่างๆ หรือว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญเนี่ยเข้ามาซื้อใน Q2 มากกว่านี้อีกนะครับมันจะทำให้เราได้เห็นตัวเลขที่น่าตกใจมากกว่า 600,000 Bitcoin เมื่อ Q1 ที่ผ่านมาอีกเนาะตอนนี้ก็ทยอยเข้ามาแล้วนะถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ดีมากครับทีนี้เราไปดูที่พี่ใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์เขากล่าวถึงกลยุทธ์ที่จะทำให้พอร์ตเนี่ยโตขึ้น 100 เท่ากับนักลงทุนทั่วไปที่ใครๆเขาสามารถทำได้กันบ้างนะครับโดยพี่ใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์เนี่ยสรุปเอาง่ายๆนะครับเขาก็พูดเชียร์ Bitcoin แหละเขาบอกว่านะ สำหรับใครนะที่ยังคิดไม่ออกว่าการลงทุนสำหรับคนธรรมดาคืออะไรหรือว่าพวกนี้อยากจะให้มันโตสัก 100 เท่าหรือว่าโตมหาศาลเนี่ยโดยที่ไม่ต้องลาออกจากงานประจำก็ต้องบอกเลยครับว่าให้ผันตัวนะครับมาเป็นนักเทรดเนาะหรือว่าเก็บสะสมเอาง่ายๆคือเก็บสะสม Bitcoin เข้ามาดีกว่านะเขาบอกว่าโดยวิธีที่จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ 100 เท่านะสำหรับคนทั่วไปคือการ ตัดค่าใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อออกไปนะแล้วก็แทนสิ่งเหล่านั้นเนี่ยด้วย Bitcoin แทนนะหรือนะครับพี่เมกเซเลอร์เนี่ยเขาก็กล่าวคำว่านะครับในส่วนของตัวสำหรับคนที่ยังไม่รวยขั้นสุดเนาะนะก็ให้ตัดค่าใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อออกไปอย่างเช่นการซื้อเฟอร์รารี่การซื้อเรือยอชนะครับอะไรที่มันไม่ควรพวกเนี้ยเลื่อนออกไปก่อนนะเลื่อนเก็บอดเปรี้ยวไปกินหวานก่อนนะแล้วก็นำเงินทั้งหมดเนี่ยไปสะสม Bitcoin นะแทนที่จะไปซื้อสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะเขาบอกว่าทุกๆ ครั้งนะครับที่คุณไม่ได้ซื้อ Bitcoin คือโอกาสที่คุณสูญเสียนะครับเงินประมาณสัก 13 ล้านในอนาคตเนาะอาจจะเป็นไปได้ว่า Bitcoin ที่ผู้ใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์เขามองอาจจะเป็น1 Bitcoin ต่อ 13 ล้านอะไรแบบนี้นะจากคำพูดของไมเคิลเซลเลอร์ที่มองว่า Bitcoin จะเติบโตเฉลี่ยนะปีละ 30% จนแตะระดับนะ 13 ล้านนะต่อ BTC ภายในปี 2045 เนาะเขาก็ยังยืนยันเป้าหมายเดิมของครั้งนี้ของเขาด้วย ทีนี้ครับถ้าเกิดว่านะสำหรับใครที่จะเอากลยุทธ์ของพี่ใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์เนี่ยไปใช้เนี่ยก็ต้องเก็บยาวหน่อยเนาะเพราะว่าจะถือแบบปุบปับปุบปับไม่ได้เพราะว่า Bitcoin มันมีรอบในส่วนตัวตลาดมีอยู่ถูกไหมครับ ก็นั่นแหละครับการที่ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะอดออมแล้วก็ซื้อหุ้นหรือซื้อกองทุนหรือว่าซื้อ Bitcoin เนี่ยบางทีก็ต้องจัดค่าใช้จ่ายฟุ้งเฟ้ออะไรแบบนี้ออกไปอ่ะนะซึ่งกลยุทธ์ของพี่เขาเนี่ยอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีอีกกลยุทธ์หนึ่งก็ได้นะครับทีนี้เรามาดูที่ Spot Bitcoin ETF นะครับในวันที่ 12 น้องก็มีเงินไหลเข้ามาจาก BlackRock เนี่ย 69 ล้านนะครับแต่ว่ามีเจ้าอื่นเนี่ยขายออกไปเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Bitwise เนาะในส่วนของตัว Fidelity เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว Grayscale เนาะโดยมีการไหลออกไปที่นะ11 ล้าน 17 ล้าน 2 ล้าน 32 ล้าน เลยทำให้มีเงินไหลเข้ามาแบบเน็ตๆเนี่ยอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ 5.2 ล้านเท่านั้นเอง แล้วสำหรับส่วนตัว Ethereum ETF ในวันที่ 12 ก็เหมือนกันครับ ไม่มีใครซื้อเข้ามาเลยนะครับ แต่ว่า Ethereum เมื่อกี้เรายังเห็นว่ามันบวกอยู่ถูกไหมครับสำหรับในส่วนตัว Fidelity ก็ขายออกไป 8 ล้าน Grayscale 9 ล้าน เลยทำให้มีเงินไหลออกไปทั้งสิ้น 17.6 ล้านนะครับอ่ะก็เท่าๆกับที่ไหลเข้ามาเมื่อวันที่ 9 เลยเนาะก็ถือว่ายังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่สำหรับกองทุน ETF ของตัว Ethereum เนาะก็ขอเอาใจช่วยนะครับเอาโอเคนะครับสำหรับนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ